และในวันนี้อากาศดีซะด้วยค่ะ เห็นไหมคะ พี่แพมก็จะพาทุกคนไปดูที่ Wisley Garden ค่ะ ซึ่งใกล้ บ้านพี่แพมพอควรค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าในการขับรถเท่านั้นเอง อยู่ที่เซเร่ค่ะ Woking ซึ่งพี่แพมก็เคยเรียนอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่อยากไปดู ว่ามันจะมีความแตกต่างขนาดไหนนะคะ
ทุกคนคะ พี่แพมอดใจแทบจะไม่ไหวเลยค่ะ อยากพาไปให้ถึงเร็วๆ วันนี้ดีใจได้พาทุกคนมาชมเทศกาลดอกไม้สวยๆ รับฤดูใบไม้ผลิในประเทศอังกฤษ ทุกๆ ปีองค์กรการกุศล RHS ก็จะจัด Flower Show ตามสถานที่ต่างๆ ให้ประชาชนได้ชมกันค่ะ ใครอยู่ใกล้แถวไหนก็ไปที่นั่นได้เลย แล้วก็ถือเป็นงานเทศกาลดอกไม้ที่มีชื่อเสียงแทบจะเป็นระดับโลกก็ว่าได้ค่ะ องค์กร RHS ย่อมาจาก Royal Horticultural Society ค่ะ คือองค์กรการกุศลที่มีเป้าหมายในการทำให้ประเทศอังกฤษมีสีเขียวมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้พี่แพมก็พามาถึง Wisley Garden แล้วนะคะ ต้องขออภัยในความรุงรังนิดนึงค่ะ เพราะว่าแดดร้อนมาก แต่ว่าเวลาลมโชยมาก็จะดูเย็นๆนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แพมวันนี้แต่งตัวไม่ค่อยจะถูกค่ะเลยใส่มาซะทุกอย่าง ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เข้ามาแล้วค่ะสวยมาก สวยมากๆ พี่แพมอยากจะให้ทุกคนเห็น พี่แพมอยากจะให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ดูนะคะ พี่แพมอยากมีบ้านแบบนี้อ่ะ สวยสลบจริงๆค่ะ เดี๋ยวพี่แพมจะพาไปดู เหมือนเป็น Wisteria Tunnel นะคะ พี่แพมมาก็เพราะการนี้โดยเฉพาะ พี่แพมเห็นแล้วค่ะ อุโมงค์ดอกไม้ เป็นดอกไม้ที่แพมชอบมากที่สุดคือวิสตีเรีย เดี๋ยวพี่แพมจะต้องซื้อกลับไปบ้านแน่นอน อยากจะเอาไปปลูก พี่แพมจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาจะเหี่ยวๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ แต่ละช่อนี่คือบางทีก็ยังสดชื่นอยู่ค่ะ สวยมากจริงๆ พี่แพมเห็นแล้วนึกว่าอยู่ในสวรรค์ค่ะ เขาจะอยู่อย่างนี้ประมาณ เดือนหนึ่งนะคะ หรือเดือนกว่าๆ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศจริงๆค่ะ เรามาทำความรู้จักกับดอกไม้กันนะคะ นี่เลยค่ะ เขาเรียกอัลเลียมค่ะ ซึ่งมีสีม่วง คือเขาจะมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ จะมีดอกเล็กดอกใหญ่ พี่แพมเองก็มีที่บ้านนะคะ แต่ว่าจะเป็นดอกเล็กกว่านี้ หรืออาจจะขึ้นอยู่กับ ดินของเขานะคะ และการใส่ปุ๋ย ตัวนี้ก็มีค่ะ เป็น สีม่วงเช่นกัน
สยบเลยไหมคะ EP นี้หากถูกใจกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เพื่อพี่แพมจะได้มีกำลังเดินตากแดดเพื่อทุกคนต่อไปค่ะ พบกันใหม่ EP หน้าที่ Wisley Garden เหมือนเดิม วันนี้บ๊ายบายค่ะ